จังหวัดชัยภูมิ เจ้าหน้าที่และชาวบ้าน ปูพรมค้นหาชายวัย ห้าสิบ ปี หายตัวลึกลับ สาม วัน หลังน้อยใจคนในครอบครัว ภรรยาจุดธูปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเปิดทางให้เจอสามี นายประพันธ์ สู่หนองบัว นายอำเภอบำเหน็จณรงค์ นายพนพงศ์ คชพล ปลัดอำเภอเจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.บำเหน็จณรงค์ กู้ภัยฮุก สามสิบเอ็ด และชาวบ้านกว่า หนึ่งร้อย ชีวิต ออกปูพรมค้นหาชายวัย ห้าสิบ ปี หลังมีปากเสียงกับครอบครัวแล้วหายตัวลึกลับ สาม วัน อย่างไร้วี่แวว เจ้าหน้าที่เตรียมปรับแผน หลังพบข้อมูลเคยมีปัญหาครอบครัวแล้วหายจากบ้านบ่อย ส่วนภรรยาจุดธูปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา หากทำอะไรล่วงเกิน และขอให้ปล่อยตัวสามีออกมาอย่างปลอดภัย ความคืบหน้ากรณีที่นายพิษณุ หมวกจุกทศ อายุ ห้าสิบ ปี ชาวบ้าน ชาวบ้านหมู่ที่ หก บ้านโคกหินตั้ง ตำบลโคกเริงรม อำเภอบำเหน็จณรงค์ จังหวัดชัยภูมิ หายออกจากบ้านเป็นเวลานาน สาม วัน โดยญาติแจ้งว่าน่าจะเกิดความน้อยใจ เพราะก่อนที่จะหายตัวไปมีปากเสียงกับทางครอบครัวและออกจากบ้านไป ซึ่งญาติก็ได้ออกติดตามหาตัวจนพบ และนำตัวกลับบ้าน ต่อมาคืนวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเวลา สองนาฬิกาได้แอบหลบหนีออกจากบ้านไปอีก จนถึงขณะนี้ไม่พบตัว ญาติจึงเข้าแจ้งความที่สภ.บำเหน็จณรงค์ พร้อมขอความช่วยเหลือให้เจ้าหน้าที่ช่วยออกตามหา ล่าสุดในวันนี้ ซึ่งเข้าสู่วันที่สาม ที่นายพิษณุที่หายตัวออกจากบ้านไป เจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบำเหน็จณรงค์ กู้ชีพอบต.โคกเริงรม พร้อมหน่วยกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ด บำเหน็จณรงค์ ฮุกสามสิบเอ็ด ห้วยยายจิ๋ว และฮุกสามสิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา พร้อมนำโดรนบังคับมาบินค้นหา ร่วมกับจิตอาสาและชาวบ้านกว่า หนึ่งร้อย คน ที่ยังคงออกเดินเท้าปูพรมค้นหาในป่ามันสำปะหลังจุดต่างๆ ทั้งตามบ่อน้ำ อย่างต่อเนื่องเป็นเวลา สาม วัน โดยในวันนี้เจ้าหน้าที่ได้ตั้งศูนย์อำนวยการที่บริเวณหมู่ที่ หก บ้านโคกหินตั้ง ตำบลโคกเริงรม ซึ่งห่างจากบ้านของคนหายประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร แต่จากการค้นหาตั้งแต่เช้าจนถึงเวลา ยี่สิบ นาฬิกาก็ไม่พบร่องรอยของนายพิษณุแต่อย่างใด และในช่วงเย็นวันนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่หยุดภารกิจในการค้นหา อย่างไรก็ตามหากวันนี้ยังไม่พบตัว พรุ่งนี้จะได้มีการประชุมวางแผนการค้นหากันอีกครั้ง เนื่องจากไม่ทราบพิกัดที่สูญหายชัดเจน อีกทั้งจากการสอบถามญาติ ก็ให้ข้อมูลว่าที่ผ่านมานายพิษณุเคยหายออกจากบ้านเพราะมีปัญหาในครอบครัวมาแล้ว ขณะที่นายตะวัน หมวกขุนทศ อายุ ยี่สิบ ปี ลูกชายของนายพิษณุลูกชายและนางประภาวลิน หมวกขุนทศ ผู้เป็นภรรยาผู้สูญหาย พร้อมญาติก็ได้จุดธูปที่บริเวณป่าอ้อยใกล้บ้าน เพื่อขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาหากทำอะไรล่วงเกิน เพื่อขอให้เจ้าป่าเจ้าเขา เปิดทางและปล่อยตัวนายพิษณุ ทั้งขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองให้นายพิษณุ โดยนายตะวันบอกว่าตอนนี้เป็นห่วงพ่อมาก ไม่รู้พ่อจะเป็นตายร้ายดีอย่างไง ซึ่งทางเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงาน รวมทั้งจิตอาสาและชาวบ้านในพื้นที่ ก็ยังช่วยกันออกค้นหานายพิษณุต่อเนื่อง แต่ก็ยังไม่พบร่องรอยอะไรและไม่ทราบพิกัดที่ชัดเจนว่าหายตัวเข้าไปบริเวณไหน จึงทำให้เป็นอุปสรรคในการค้นหาประกอบกับเริ่มค่ำมืดด้วย และต้องใช้ความระมัดระวัง และหากคืนนี้ยังไม่พบ ในวันรุ่งขึ้นก็จะมีการประชุมวางแผนในการค้นหาอีกครั้ง เพราะสอบถามญาติบอกว่าที่ผ่านมานายพิษณุเคยหายออกจากบ้าน เนื่องจากมีปัญหากับครอบครัวมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่อย่างใดก็ตามก็ยังคงจะออกค้นหาอย่างเต็มที่ คำหอมชุมชนศูนย์สอง ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน